หมายถึงเขาว่าติดเรา ไม่ร้อนหรอกเนาะ
สติยังมีไว้
เหงื่อผมโอ้โหออกแฟต
ยังมีสติอยู่ ได้
โอเคได้อยู่
อ่ะวันนี้มาร่วมงานกับ
ครับ
ดีเป็นไงบ้างคะ แล้วปกติคือทำกับข้าวกันเก่งมาก
ก็เนี่ย ก็จากที่เห็น skill การทำอาหารเมื่อกี้ก็น่าจะตอบได้อยู่แล้ว <laughs> เราเล่นเราเล่นก็
ค่อนข้างมืออาชีพเนาะ
ค่อนข้างมืออาชีพอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ทำอาหารบ้างอยู่แล้วครับเป็นแบบว่าโตมาด้วยรสมือของตัวเองด้วยแล้วก็ยินดีมากๆที่ได้มาร่วมงานกับรสดีมายในครั้งนี้นะฮะก็อยากให้ทุกคนมานะครับรีบๆมาเพราะว่ามีงานถึงแค่พรุ่งนี้นะครับผม
นะครับวันเดียวแล้วก็จริงๆพรุ่งนี้จะได้เจอกับพี่นักเก่งน้ำปิงแล้วก็เจดไบเบิลด้วยนะครับผม
ใช่ฮะ
มีอีกวันหนึ่งแล้วก็ขอบคุณทางรสดีมายมากที่ให้โอกาสพวกเราสองคนมาครับ
ครับผม
คือจริงๆฝีมือการเป็นเชฟเราดีมากแค่ไหนลองโฆษณามาสิ
เรียกว่า เข้าครัวเนี่ยตั้งแต่แบบหัดเดินก็เข้าครัวเลยใช่
อุ้ย เก่งมากทำเก่ง
เข้าไปหยิบส้อม <laughs> ล้อเล่น ก็จริงๆก็คือแม่เนี่ยคือแม่ผมก็แบบว่าให้เข้าครัวตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าได้ skill การทำอาหารมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ของคุณมีไหม
พี่เจอะคะ
ผมอาจจะไม่ถนัดทำผมถนัดเป็นกินมากกว่า
หัดกิน
เรื่องกินนี่ผมว่าผมก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันผมว่าผมสู้หมด
<laughs> เออ
แต่คือแบบโดยปกติคือเข้าครัวทำอาหารกันบ่อยไหมโดยส่วนตัว
มีบ้างก็แบบไข่เจียวไข่ดาวอะไรที่มันแบบ basic ง่ายๆเลยอะผมว่าผมทำเป็นหมด
อืม
ไข่ดาวนี่รสดีเสร็จแล้วนะ
โอ้ยไข่ดาวรสดีใส่เหมือนกันครับ
อ๋อ
อร่อยเหมือนกัน
พี่นิวล่ะคะ
ก็ทำบ่อยครับเพราะว่าจริงๆก็เหมือนพอเหมือนได้ทำบ่อยด้วยแหละแบบชอบกินรสมือตัวเองอะไรเงี้ยก็ได้แบบเข้าครัวบ่อยครับ
อืมหรือต้องหาคนทำให้ ต้องหาคนทำให้หรือเปล่า
จริงๆผมย
แล้วพอเราทำไม่เก่งไง
กให้คุณแล้วกันผมทำอาหารไม่ค่อยเก่ง
ได้เดี๋ยวผมทำให้คุณกินเองสบายมาก
คือหมายถึงพี่เจให้พี่นิวทำให้กินอย่างเงี้ย
ใช่ครับเพราะว่าดูจาก skill รสชาติบนเวทีเมื่อกี้แล้วก็ใช้ได้เลย
คือจริงๆผมไม่ได้ทำอะไรเยอะครับมีรสดีไหมอ่ะก็อร่อยแล้ว
อร่อยเลย เหมือนรสเกลือแล้วก็ชูรสด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะอร่อยอยู่แล้วอะ
เออ ใช่
แต่เมื่อกี้ moment ที่แบบว่าต้องป้อนสปาเกตตี้กันเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ
อะไรนะครับ
ที่ต้องป้อนสปาเกตตี้กันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มือผมไม่ว่างมือผมก็จับสองอันไงแล้วพีเจเห็นผมว่าแบบอยากกินใช่ไหมเออเขาก็เลยป้อนแค่นั้น
ใช่ ก็เลยให้ชิม
ให้ชิมนะครับผมเป็นมือตัวเอง
เออมันได้อยู่นะ
ฮะ
เออมันได้อยู่นะ
<laughs> อะไร อะไรพี่
อ่ะช่วงนี้คือออกงานบ่อยมากเหมือนกันนะคะ
ครับ
ช่วงนี้พวกคุณฮอตแค่ไหนคะมีงานทุกวันเลยปะ
ก็มีเยอะแต่ก็ยังว่างอยู่ยังได้อยู่ครับผมเข้ามาได้ไง
รับเรื่อยๆเนาะ
รับเรื่อยๆครับโอ้โหแหมคือถึงจะเยอะแต่ว่าก็ยังทำงานเต็มที่ทุกวันอยู่นะครับผม
รับเรื่อย
แต่พอออกงานอย่างนี้แล้วมันมีเวลาซ้อมแฟนมีตหรอเวลาอีกไม่
อืม
อ้าว
นี่
นี่
เขาเรียกว่าเราบริหารเวลาดีครับเราแบบ
ได้
รับงานด้วยแล้วก็ซ้อมแฟนมีตไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆตอนนี้เพิ่ง เริ่มที่จะคุยแล้วก็ทำชิ้นงานต่างๆในแฟนมีตเพิ่มขึ้นแล้วครับ
ใช่ครับ
ก็คือเริ่มวางแล้วว่าจะโชว์กันยังไงอะไรยังไง
อ๋อเรียบร้อยครับเรียบร้อยผ่านการประชุมผ่านการแบบ
เรียบร้อยครับ
brainstorm เรียบร้อยว่าจะทำอะไรบ้างมีอะไรบ้างใน fan meet อะไรอย่างเงี้ย
อ้าวแล้วคือตอนนี้ก็คือแบ่งโชว์กันเพราะเห็นเมื่อคราวที่แล้วพี่นิวบอกว่าจะมีโชว์เดี่ยวๆด้วย
ใช่
ใช่อาจจะ spoil เยอะไม่ได้แต่ว่า
เฮ้ยไม่เขาพูดไปแล้วว่ามีโชว์เดี่ยวให้เขารับผิด
เขาเรียกว่าแฟน
เฮ้ยไม่ได้พูด
ชอบไปให้เขารับผิดชอบไป
เฮ้ย
ไม่ได้พูด
ให้เรา
<laughs> แฟนเขาเรียกว่าแฟนมีตเราจัดเต็มแน่นอนครับ
<laughs> เนี่ย เออ
ทั้งแบบเรื่องโชว์หรือว่าการวาง dynamic หรือว่าเซอร์ไพรส์ต่างๆที่แฟนๆยังไม่เคยเห็นจากพวกเรา
อืม
ใช่ครับ
กลัวหลุดมากเลย
มันจะแบบลิงก์กับ ซีรีส์เรายังไงอ่ะ ในโชว์มีไหมมีไหม
ก็ คือจริงๆอ่ะมันลิงก์อยู่แล้วครับเพราะว่ามันชื่อคำว่า GELBOYS Code Fan Meeting นะครับจริงๆชื่อคอนfan
เออ
meet เนี่ยชื่อว่า GELBOYS Code Fan Meeting นะครับทุกคนก็จะมี element ต่างๆเกี่ยวกับ GELBOYS แน่นอนในงานเนี่ยไม่ต้องห่วงใช่
ผมว่าใครที่มางานแฟนมีตของเรามันจะคิดถึงบรรยากาศความอบอุ่นของ GELBOYS มากกว่า
ครับ
บรรยากาศการทำเล็บบรรยากาศที่สยามหรือแม้แต่บรรยากาศในซีรีส์เราจะยกมาในแฟนมีตครับ
ใช่ครับ
จะทำให้ทุกคนเหมือนคิดถึงซีรีส์เรามากขึ้นเลย
แปลว่าจริงๆก็คือมันไม่ใช่แค่โชว์อะเนาะมีแบบ
หลังจากที่จบไป
production ต่าง
ใช่ครับก็จริงๆแล้วพวกเราเองก็รู้สึกว่าแบบว่าตั้งแต่แบบเหมือนพอซีรีส์มันจบอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เจอแบบแฟนๆหรือว่าไม่ได้อยู่ในกลิ่นอายที่มันเหมือนตอนที่มันฉายอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอยากจะเอาสักวันหนึ่งยก
ใช่
GELBOYS มาไว้ในงานอะไรอย่างเงี้ย
ๆก็ ขายบัตรวันที่3
วันที่3มิถุนายนครับเวลา10 โมง
เดี๋ยวนะขายบัตรวันที่3 แล้วก็โชว์วันที่21
ใช่ครับ ใช่ครับ21มิถุนายนวันเริ่มโชว์ครับ
ที่ไหนยังไงบ้าง
ยูนิทอลยูนิมอลครับผม ซื้อบัตรได้ที่ไหนฮะ
แฟนๆ
อุ้ยเคาน์เตอร์
โยนแรงมาโยน
โยน เคาน์เตอร์เซอร์วิส7-Eleven ทุกสาขาครับผมแล้วก็
ครับผม
www.allticket.com ครับ
ครับ
อุ้ยแต่มันต้องแบบโซเอาภายใน วันแรกเลยมันล่ะ
โอ้สาธุ
แต่เราต้องเอ้ยแต่แบบแฟนๆเขาก็แบบบอกว่าจะแบบมีเพิ่มรอบไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าโซเอา
ก็จริงๆถ้าโซเอาอยากดูก็เพิ่มให้ได้ครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วพวกเราอยากให้ทุกคนได้ดูเหมือนกันนะครับผม
เออ
เพราะเราอยากทำงาน
ใช่พวกเราอยากทำงาน
เพราะเราอยากโชว์อย่างเงี้ยหรอ
ใช
ใช่เพ่ราะเราอยากโชว์
อ่ะถ้าเขาบอกว่ากดบัตรไม่ทันจะต้องมีคาถาเดี๋ยว ต้องมีนะเพราะพวกเธอคือตัวไอ้นี่ตัวท็อปของภาษาเลยนะ
อ๋อ
ห้องภาษา
เดี๋ยวเราต้องรอเรียวก่อน
หรือว่าเรากลับไปคิดได้ไหมรอบหน้ารอบหน้า
เออ อาจจะ
เอารอบหน้า
ต้อง
เรานำมาเป็นบทสวดเลย
หรือ เอาแค่แบบว่าครึ่งแรกไปก่อน เอาครึ่งแรกไปก่อนเอาแค่โอม
เดี๋ยวนะ
เพียง เอาแค่นี้ไปก่อนแล้ววันหลังมาค่อยมาเอาที่เหลือ
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวนะ
ไว้พรุ่งนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้เราจะมีสี่
อ่าใช่
เดี๋ยว
ใช่
ฝากเตรียมสองคนไปด้วยนะว่าพรุ่งนี้ต้องมีบทสวดท่อนต่อไปละ
ได้ครับ
โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ